ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องกันประจำวันที่ 14 พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหักเขมรกระเจิงล่าสุดครับไทยของเรามีการยกระดับพร้อมฟาดแบบแหลกลานทั้งป้องกันและก็ตอบโต้แบบทันท่วงทีซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งในคลิปนี้มีหลายเรื่องราวมากโดยเฉพาะศึกสองด้านที่มาเลเซียนั้นตีมึนครับช่วยฮุนเซนในการตีข่าวว่าทุ่นระเบิดที่เราพบเป็นทุ่นระเบิดเก่าถึงแม้ว่าจะมีการแก้ข่าวมาแต่เขมรก็เอาไปโยงใยโยงข่าวเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับมีคลิปจากฝั่งของเขมรเองนะครับยังคงท้าทายยังคงเตรียมการและก็เติมทั้งคนเติมทั้งอาวุธโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากอัปเดตล่าสุดกันก่อนนะครับที่เป็นข่าวดังคึกโครมสำหรับเช้านี้เลยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อของมาเลเซียนะครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาอ้างว่าคณะ AOT นั้นตรวจพบทุ่นระเบิดที่ไทยเหยียบล่าสุดกลายเป็นว่าตีข่าวมานั้นไม่ใช่ของใหม่นะครับซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดของฝั่งมาเลเซียนะแล้วก็มีการออกมาแก้ข่าวแล้วแต่เป็นการทำข่าวผิดที่ไม่น่าแบบทำผิดเลยนะครับล่าสุดกองทัพบกของเราเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงฟาดฝั่งของมาเลเซียว่าจากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวออกมาว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นถึงรัฐมนตรีนะระบุว่าทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับเป็นทุ่นระเบิดเก่าซึ่งเราก็ได้ออกไปชี้แจงไปเลยนะครับจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเป็นการนำเสนอที่ผิดพลาดของข่าวมาเลเซียครับจนทำให้สื่อไทยกับสื่อกัมพูชานั้นนำมาเสนอข่าวจนเกิดความผิดพลาดถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการแก้ไขถูกต้องแล้วก็ตามเนี่ยแล้วจากเอกสารของคณะ AOT ที่มีการรายงานไปยังฝั่งมาเลเซียก็มีการระบุว่าเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่ซึ่งกองทัพบกก็บอกว่าเป็นเรื่องของการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดนะครับแต่มาผิดพลาดได้ยังไงโอ้โหก็ไม่รู้กับมาเลเซียเหมือนกันการนำข่าวผิดพลาดแบบเรื่องใหญ่เรื่องชายแดนขนาดนี้ทั้งที่จะรบกันอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับการเป็นประธานอาเซียนเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการยืนตัวเอียงเดินเอียงมาเลยครับอยู่ตรงกลางแต่ว่าเดินเอียงเดินเซมาฝั่งของเขมรเพราะการรายงานข่าวแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมจริงๆนะครับมันอาจจะทำให้ความขัดแย้งบริเวณแนวชายแดนเนี่ยปะทุขึ้นมาหนักกว่าเดิมก็ได้แล้วก็มีการแก้ไขออกมาจากสื่อของมาเลเซียนะครับโดยเขาก็มีการแก้ไขด้วยการบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวที่ไทยเราเหยียบทุ่นระเบิดครั้งล่าสุดนั้นครับรายงานจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT นั้นซึ่งประจำการอยู่ในไทยและกัมพูชาระบุว่าทุ่นระเบิดนั้นไม่ใช่ของใหม่แต่ว่าทีม AOT เนี่ยไม่ได้ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนโดยตรงเพียงสังเกตการและรายงานพัฒนาการในพื้นที่กลับไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องเท่านั้นและก็กลับมาบอกกลับลำชัดเจนบอกว่าเฮ้ยที่รายงานไปเนี่ยมันผิดนะเป็นชั้นรายงานว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ย้อนแย้งกันมากกับมาเลเซียนะครับเรามีทั้งคลิปเสียงมัดตัวกับผบ.พันของเขมรนะครับที่มีการสั่งวางทุ่นระเบิด PMN2 ในพื้นที่ช่องบกโดยก็เป็นคลิปเสียงพันตรีชุนโซพรเป็นผู้บัญชาการกองพันสนับสนุนที่ 392 ของหน่วยทหารเขมรมีการสั่งวางทุ่นระเบิด PMN2 ครับในพื้นที่ช่องบกเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็ต่อมาวันที่ 16 กรกฎาคม เราก็ไปเหยียบกับระเบิด PMN2 ของเขมรนั่นเองแต่ว่าคลิปเสียงนั้นเพิ่งถูกอัพลงในกลุ่มเทเลแกรมของทหารกัมพูชาครับซึ่งก็มีแอดมินของฝั่งไทยเราครับสิงแอบอยู่ในนั้นแล้วคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยถูกอัพลงไปแค่3 นาทีก่อนจะถูกลบทิ้งในเวลาต่อมา อันนี้เป็นข้อมูลชัดตรงประเด็นเลยนะครับว่าเขมรมีการสั่งวางทุ่นระเบิดแต่ที่ผมติดใจก็คือการนำเสนอข่าวของมาเลเซียเนี่ยแล้วการออกมาแก้ข่าวทีหลังมันกลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชาครับเสนอข่าวด้านเดียวเสนอข่าวด้านที่บอกว่ามาเลเซียนั้นเป็นทุ่นระเบิดเก่าบอกว่าไทยเราเจอทุ่นระเบิดเก่าเขมรเสนอข่าวนี้ด้านเดียวเลยครับไม่ได้มีการบอกว่ามาเลเซียออกมาแก้ข่าวเลยนะคือทางการมาเลเซียเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยนะครับแล้วต่อมาล่าสุดครับนายกของมาเลเซียอย่างอันวานั้นก็บอกว่าได้คุยกับฮุนมาเน็ตและก็นายกของไทยเราเพื่อหารือเกี่ยวกับการพัฒนาล่าสุดในความพยายามเกิดสันติภาพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนแล้วมาเลเซียก็บอกว่าผู้นำทั้งสองประเทศครับทั้งไทยและก็เขมรนั้นให้คำติชมเชิงบวกและก็ยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินการสันติภาพต่อไปสอดคล้องกับความเข้าใจที่ตกลงกันไปก่อนหน้านี้อันนี้เป็นสิ่งที่มาเลเซียพยายามจะมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยแต่มันไม่กลางเลยครับแบบนี้มันเดินเอียงเกินไปเดินเอียงแบบรับไม่ได้เลยเราก็ต้องอย่าไปฟังมากนะครับขอจัดจะกันก่อนสักทีนึงแล้วค่อยเจรจาก็ได้เอาปราสาทตาควายคืนมาให้ได้ก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ยังไงก็ต้องรอทางการทูตเนี่ยเจรจากันอีกรอบหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเราก็มีการเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับกับแม่ทัพภาคที่2เองล่าสุดมีการลงพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอีกรอบหนึ่งสั่งยกระดับมาตรการตอบโต้ภัยคุกคามทันทีเลยครับซึ่งก็เป็นพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2ก็มีการลงพื้นที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ความมั่นคงและเตรียมความพร้อมในพื้นที่ที่ยังคงมีความอ่อนไหวหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดและก็ย้ำกับกำลังพลทุกหน่วยเลยนะครับว่าต้องยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยทั้งเรื่องของการลาดตระเวนการเฝ้าตรวจการวิเคราะห์ข่าวกองทางทหารและการเตรียมความพร้อมรบขั้นสูงสุดและก็รักษาความสงบในพื้นที่ให้เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองทัพภาคที่2ของเราดำเนินการอยู่นะครับตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่ายังเฝ้าระวังและมีความตึงเครียดเนื่องจากทางเขมรยังมีการโพสต์คลิปอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปลาดตระเวนแบบ 10-20 คนคือเยอะมากรวมไปถึงการมีโพสต์เคลื่อนย้ายอาวุธหนักอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจรวด BMN ทั้งจรวด BM21 หรือว่าจรวดหลายลำกล้องของเขมรเองแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับกับกลาโหมของไทยเราที่ได้มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจกับกลาโหมของไทยเราครับที่ออกมาบอกว่าเขมรมีการโทรมาต่อว่าไทยเราด้วยนะในกรณีบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วที่เขมรเปิดเราก่อนและเราก็สวนไปซึ่งเราก็ยืนยันนะครับว่าเราสามารถตอบโต้ได้ทันทีถ้าเกิดว่าเขมรรุกรานโจมตีไทยเราก่อนโดยเป็นฝั่งกลาโหมของเขมรครับที่โทรมาแล้วก็โวยวายว่าทหารไทยนั้นยิงชาวเขมรแต่ว่าไทยเราก็สวนกลับไปเหมือนกันนะครับว่าเขมรยิงก่อนทหารไทยก็ป้องกันตัว ให้หยุดและก็ซัดออกไปว่าเขมรนั้นมีแผนร้ายตามมาอย่างแน่นอน และความต่อเนื่องครับก็คือมีแผนร้ายจริงๆ เพราะกรณีล่าสุดเขมรโบ๊ะแตกจนได้ครับมีภาพคนเจ็บนอนโรงพยาบาล มีการใส่เครื่องช่วยหายใจ มีจอมอนิเตอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจครับพร้อมกับมีน้ำเกลือ2ถุง ซึ่งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาจากนานาชาติเลยนะครับว่าผู้ป่วยดังกล่าวนั้นถูกยิงจริงหรือว่าจัดฉากขึ้นมา ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของฝั่งไทยเราครับที่ออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนถูกยิงหรือว่าโดนสะเก็ดอันตรายเนี่ยผู้บาดเจ็บมักจะมีอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากบาดแผลบริเวณผิวหนัง อาจจะทำให้เสียเลือดมากนะครับก็เลยจะต้องให้เลือดนะไม่ใช่ให้น้ำเกลือ แต่นี่เขมรให้น้ำเกลือเป็นแค่2ถุงนะครับก็เลยเชื่อได้ว่าผู้ที่นอนอยู่เนี่ยอาจจะรับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย หรืออาจจะไม่บาดเจ็บอะไรเลยก็ได้ เพราะมันมีภาพที่ชาวเขมรไม่ทราบว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นทหารนะทั้งการอพยพเนี่ยก็ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ การนอนโรงพยาบาลก็ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วล่าสุดที่มันโป๊แตกมากที่สุดเลยครับก็เป็นผอ.โรงพยาบาลกัมพูชาเอง ที่ออกมาบอกว่ามีชาวกัมพูชานั้นบาดเจ็บจำนวน3รายครับแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย ซึ่งก็มีการแจ้งให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยทราบด้วย เพื่อไม่ให้เผยแพร่ผิดจากข้อเท็จจริง อันนี้เป็นผอ.โรงพยาบาลของเขมรที่มีการบอกออกมาว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเลยครับแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่พอนะพอเล่าไปเล่ามาแล้วมันตลกกับฝั่งของเขมรที่จัดฉากไม่เนียนเลยนะครับพิรุธแบบเพียบเยอะมาก แล้วการละครล่าสุดเนี่ยเขมรบอกว่ามี1รายที่เสียชีวิตจากการปะทะที่บ้านหนองยาแก้วที่เขมรยิงไทยเราก่อนนั่นแหละครับแล้วเราก็สวนไปตามยุทธวิธี กลายเป็นว่าอัปเดตออกมาครับเขมรจัดงานเผาเรียบร้อยนะครับตบตาคณะทูต AOT แล้วกลายเป็นพบว่าตั้ง4ชั่วโมงแล้วก็เผาเลยโดยปกติธรรมเนียมของชาวเขมรครับจะตั้งบำเพ็ญกุศลเนี่ยอย่างน้อย 3-5 วันนะซึ่งเป็นระยะความเชื่อของเขมรนะครับแต่ก็มีรายงานล่าสุดเหมือนกันว่านายดีไนนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อโกศลชาวกัมพูชาเนี่ยที่เขมรอ้างบอกว่าเอ้ยเสียชีวิตจากการโดนทหารไทยเรายิงนะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างแน่นอน ก็มีการจัดงานบำเพ็ญกุศลขึ้นนะครับเพื่อที่จะรอคณะผู้สังเกตการอาเซียนอย่าง AOT เนี่ยเดินทางมาเคารพแล้วก็ตรวจแล้วพอ AOT มานะครับก็เอาเข้าเตาเผาแล้วเผาทันทีเลยภาพที่คุณผู้ชมเห็นไม่รู้ว่าจะเป็นภาพ AI หรือเปล่านะแต่การที่จะมาทำปึ๊บปั๊บรวดเร็วแบบนี้มันไม่น่าใช่ของเขมรนะครับเป็นพิรุธที่ไม่น่าเชื่อมากๆนะครับคณะ AOT ของเขมรถ้าเกิดจะเชื่อก็น่าจะเป็นฝั่งเดียวกับมาเลเซียแหละครับเพราะแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการบอกกันก่อนในพื้นที่ฝั่งของเขมรเองแล้วก็จัดฉากซึ่งไม่ใช่การจัดฉากไปแค่ 10-20 คนนะครับแต่ว่าจัดฉากทั้งหมู่บ้านเลยผมคิดว่าแบบนี้นะครับเพราะดูจากการกระทำดูจากการเล่นละครตบตามันไม่น่าใช่เรื่องของการโดนอาวุธจากฝั่งไทยเราแต่น่าจะเป็นการจัดฉากขึ้นมามากกว่าอย่าคิดว่าเขมรทำไม่ได้นะครับเขมรคือเป็นสแกมเมอร์ที่ทำได้ทุกอย่างแล้วหน้าด้านหน้าทนครับอันไหนที่คิดว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนี่ยเขมรทำให้เกิดขึ้นได้ บวกกับยังมีอัปเดตล่าสุดออกมานะครับพระเขมรนั้นมีการโพสต์ลงคลิปบริเวณแนวชายแดนครับระบุแคปชั่นว่าช่วงนี้มีทั้งอีกาอีแร้งเนี่ยบินโฉบส่งเสียงร้องวนไปวนมาเหนือวัดเปรยจันทร์ผิดปกติ แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยมาบินแบบนี้เลยเป็นรางยังไงสักอย่างบวกกับยังมีคลิปและก็ภาพครับทหารเขมรนั้นที่เป็นหน่วยลาดตระเวนนะครับก็เคลื่อนย้ายพร้อมรถถัง ซึ่งก็มีแคปชั่นเหมือนกันนะครับว่ากำลังพลของฉันเนี่ยพร้อม 100% อันนี้แค่บอกเผื่อฝั่งเรายังไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรนะครับดำเนินการออกมา และก็ยังมีการถ่ายต่างๆนานาครับไทยเราก็จับพิกัดได้นะว่าเขมรมีการเคลื่อนอาวุธเคลื่อนกำลังบริเวณแนวชายแดนในช่วงกลางคืนด้วย ซึ่งเราก็สามารถจับภาพจากกล้อง night vision กล้องส่องกลางคืนนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดน เชื่อว่าหลังจากนี้เราก็คงจะมีมาตรการเด็ดขาดมากกว่าเดิม ดูเงียบๆไปนะสำหรับฮุนเซน แต่การเคลื่อนที่การเคลื่อนแนวเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ก็คงเฝ้าติดตามเฝ้าระวังกันนะครับสำหรับส่วนอื่นเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเราก็ยังมีการเก็บอย่างต่อเนื่อง และเราเนี่ยจะเก็บหมดทุกพื้นที่เลย 13 พื้นที่ที่เราแจ้งไปปราสาทตาควายนี่แหละครับอาจจะเป็นสิ่งที่ดุดัน ไม่ยอมให้ไทยเราเข้าอย่างแน่นอน มีทางเดียวครับเราก็ต้องยึดเอามาเป็นของไทยเราให้ได้ ตอนนี้สำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่1บ้านหนองจานการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เราก็เก็บได้เพิ่มอีกแล้วนะครับ 1,000 ตารางเมตร ซึ่งก็พบทุ่นระเบิดจำนวน 3 รายการ และเราเองก็ยังคงเก็บอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเรา ก็อาจจะเป็นการรับศึก 2 ด้านก็ได้ ยังไงก็ให้กำลังใจไปด้วยกันนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องด้วยและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊าย